ด้วยความรักและความห่วงใยพวกเราพร้อมพัฒนาและปรับปรุงนะครับเพื่อแฟนคลับทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแสดงเรื่องร้องเพลงนะครับเรื่องทุกอย่างกิจกรรมขนาดต่างๆอาจจะมีบกพร่องบ้างนักร้องบางคนอาจจะผิดพลาดไป
นางจะร้องเพลงกี่โมง พูดมาชั่วโมงนึงแล้ว เมื่อไหร่จะได้ฟังเพลง ยัง ยังจะพูดอยู่ อยากฟังเพลง
นะครับก็อาจจะขอความกรุณาแก้ไขใหม่เพื่อผลงานที่ดีนะครับของแฟนคลับแฟนเพลงและกับ เอฟ ซี นะครับผมที่มากมือนี้เพราะมีอย่างครับพี่น้องนอกจากความตั้งใจพัฒนานะครับและเติบโตทุก
ผมมีอย่างครับ อยากเว่า
เขาพูดเก่งนะเขาพูดเก่งนะเออ
ทุกการเติบโตก็คือกำลังใจจาก เอฟ ซี
ชั่วโมง
เราไม่มีวันนี้แน่นอนเพราะเราไม่มี
หนูมาสองทุ่ม
เอฟ ซีโตเกียวมิวสิคครับ
ตอนเนี้ยสี่ทุ่มยังไม่ได้ฟังเพลงเลยอ่ะ
โอ้ยได้ฟังแล้ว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 
ขอฝากผลงานเพลงนี้นะครับ
ยัง อยากออกปากอยู่
เป็นแค่หัวใจ
ยัง ยังไม่ร้อง ยัง เบสมันยังไม่ร้อง
ร้องเพลงกับว่ามวนเสียงกับว่าดีแต่เป็นจังไหนพี่น้องโชคชะตาฟ้าลิขิต
มาสองทุ่มตอนนี้สี่ทุ่มอ่ะยังไม่ได้ฟังเพลงอ่ะ
อ่ะเข้าเพลงแล้วเขาเข้าเพลงแล้ว
มาต้องพัฒนาคนเสียงดีออกหากิน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอามายังเอามายังมา
เจ้าของว่ามีพรสวรรค์ก็เอาพรแสวงแยกเขาใส่
ไม่จบ
ร้องเพลงมาได้คือมูเข้า ด้วยความรักเอาอะไรไปแลกกับสิ่งที่มันไม่เหมาะไม่ควรเป็นไงบ้างครับคุณเบส
ฉันพูดแล้วร้องเพลงได้ว่าจะเต้น
เอา ที่บอกดีเลย
จะร้องจะร้องหรือฉันเต้น
เพลงอย่างนี้เขาคือร้องไปเบิดแล้วเขาเสียงดีเขาลองซะ
เพลงอะไรก็ได้
เพลงอะไรก็ได้มาสั่งนี้ เพลงอะไรอะไรเหรอ
ผู้ใหญ่แดนเซอร์พร้อมแล้วอ่ะ
แล้วแล้วแล้ว
แดนเซอร์พร้อมแล้วต้องแล้วอ่ะ
แล้ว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  จริงนะ
ว่าจะเพลงช้าหรือเพลงเร็วนางจะเต้น แล้วฉันก็ต้องออกไปเต้นกับ
เออ
อ้าวหนูหนูก็ทำจริงนะหนูก็ทำจริงนะ
นางเพลงอะไรก็ไม่รู้กูก็รำไปทั่ว
เพลงช้าก็เต้นด้วยนะ
รำเลยจ้า
ไปเขาถ่ายรูปกัน
อ่ะถ่ายรูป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 
เหนื่อยมากเลยอ่ะ ไม่เหนื่อยหรอเต้นเยอะ
ไม่เธอไปดูคลิปในโทรศัพท์เธอดิ
เบสเต้นแรงมาก
คลิปในโทรศัพท์เป็นเยอะมากค่ะลูก
ไม่แล้วแบบ ภาพอย่างนี้เลยเบส ไลฟ์สดอ่ะ เอา
ในกล้องเบส
ตอนแรกจะเซ็นพรีเซนเตอร์กูคิดแล้วเนี่ย
เฮ้ยวิดีโอก็ได้
วิดีโอนะวิดีโอ
ขนาดหลังเวทียังพูดอ่ะ
ขนาดเราไม่
นี่ขนาดมันยืนรอถ่ายรูป
ขนาดขนาดรอถ่ายรูปยังต้องรอมันพูดอ่ะ
เบส ผู้ใหญ่บีเขายืน
เอารูปมา
รอคุณถ่ายรูปนะ
รูปอะไรเขาวิดีโอ
เอาวิดีโอวิดีโอ
ไม่ไม่ของฉัน
เอาโบกมือทักทายหน่อย มีอะไรอยากจะบอกไหมเขารอเขารอคุณร้องเนี่ย
อะไรนะครับ
เขารอคุณร้องเพลงมีอะไรจะบอกเขา
สองชั่วโมง
รอไปเถอะขนาดรอคนอื่นได้รอนานกว่านี้อยู่
เ
ใครอ่ะอุ้ยน้อยใจว่ะหมายถึงใครอ่ะ
เบสมีแล้วเหรอ
ขนาดรอคนอื่นนานกว่านี้ยังรอได้เลย
เบสมีแล้วเหรอ
รอเพื่อนแค่นี้ไม่เป็นไร
รอใครรอใคร
ไม่รู้อ่ะ
หนูยังไม่รู้เลยว่าหนูรอใคร
อ่ะภาพนิ่งภาพนิ่งกล้องกล้องลงเบสกล้องลงเบส
พวกเรานี่ก็ไปเรื่อยเหมือนกัน
แล้วก็จะปล่อย
เฮ้ยสวยสวยมุมนี้สวยเลย
โอเค
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสามหนึ่งสองแบบอย่าบอกนะกลับเลย
กลับเลย
งานมีงานเช้าไง
ถ่ายถ่ายที่พี่ขอถ่าย
backdrop อะไรเราส่งหัวไอ้นี่เลย
บอกว่าเขาถ่ายตรงนี้ก่อนตรงนี้ก่อน
มันเป็นพี่ดอกไหม
อ่ะ
เร็วๆยืนจะไม่อยู่แล้ว
เอาไว้มาไว้มา
ไปเต้นต่อจะไปจะไปเต้นด้วย
เพลงเมื่อกี้มันสุดละ
เอาเพลงเดียวเหรองั้นค่ะ
เมื่อกี้มันสุดแล้ว
เอากลับกลับ
แม่หนูกลับละ
เดี๋ยวเพิ่งกลับให้เปลี่ยนชุดก่อนแน่
เขามีชุดหล่อต้องรอชุดหล่อก่อน
แล้วก็ชุดหล่อ
ไปแล้วเธอฉันกลับก่อนเพราะมีงาน
เจอกัน
สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะคะเบสใส่สุดไปแล้วถือว่าใส่สุด
มันคุ้มแล้วนะ
เจอกันเจอกัน
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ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 
ผู้ใหญ่แล้วเลยค่ะ
มาแล้วไปแล้วสวัสดี
เต้นเดี๋ยวรอ
เป็นตาฮักตาแพงหลายพี่น้องเอ้ยคู่นี้เพิ่นว่าเพิ่นเป็นเพื่อนกัน บิ๊กเบสพี่น้อง เป็นตาฮักบ่บัดสุดท้ายเพิ่นสิหนีแล้วน้องเบสสิกลับบ้านแล้วเพิ่นมีถ่ายรูป ผู้ใดเห็นมือบอสบิ๊กเราผู้ใดเห็นมือพ่อไก่เราโอบเอวพู้นเดะพี่น้องโอบเอวพู้นเดะ โอ้ยอยากให้ผีผลักคู่นี้เนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดบ่เชียร์สาวบึงกาฬก็แอบเชียร์อยู่เด้อพี่น้องเพราะว่าคู่นี้เพิ่นตาฮักตาแพงเพิ่นเป็นหมู่กันก็ได้หั้นนะ เป็นหมู่กันแบบว่าหาเงินก็เก่งคือกัน ฮักไผก็ฮักจริงคือกันพี่น้อง น้องเบสคำสิงห์ก็ฮักไผฮักจริงเดะพี่น้องหาเงินก็เก่งเก่งคือกันกับพ่อไก่เรามักหาเงินฮักไผก็ฮักจริง ผีผลักให้แหน่แหมเนาะพี่น้องเนาะ